มีน้องๆทำบางคนถามมาว่าโซนิกพี่ยังอยู่ไหม โอเค ผมก็จะมาตอบเลยครับว่า อยู่นะครับ ก็โซนิกผมยังอยู่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วก่อนที่จะไปดูโซนิกผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วย โอเคก็ ก็มีคนถามมาว่าโซนิกอยู่ไหมเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลย ก่อนที่จะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไปนี่ก็คือโซนิกผม บอกแล้วว่าเอ่อยังอยู่ไม่มีคลัตช์ <laughs> ไม่มีเบรกนะครับ ปั๊มหน้าไม่มี นั่นแหละ นี่พักเท้าหลังก็ไม่มีนะครับ แล้วก็ตอนแรกเป็นล้อทองนะบอกเลยว่าสภาพตอนนี้มัน มันดูไม่ได้ครับน้องๆก็อย่าบอกนะว่าคันนี้ก็เป็นคันนั่งร้อยห้าเขาสลับแล้วตอนแรกคันนี้อะไรแน่นมากแต่เครื่องก็ยังของมันเหลือแรงเหมือนเดิม แต่มีคนถามมาว่ายังอยู่ไหมก็บอกเลยว่ายังอยู่ โอเค ก็เปิดไฟใช้อะไรได้แต่มันยังสตาร์ทไม่ได้เอ้ยมีใครใส่เกียร์ไอ้เหี้ยไฟอะไรเปิดได้แต่แค่ไม่มีครับเบรกที่เหลือมันก็ใช้ได้นะเจ้าคันนี้ถ้าใครอยากให้อะไรก็ลองบอกมาดู ต้องเก็บตังค์นะถ้าจะทำคันนี้ ก็นั่นแหละ ประมาณนี้กับรถคันนี้กันตะบงกันสะบัดก็มี โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรก็แค่มาถ่ายให้ดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ <coughs> กด subscribe ให้ผมด้วยนะโควิดแดกไปแล้วเหี้ยนั่นแหละก็ระวังตัวให้ดีกันด้วยนะครับ กับสถานการณ์ของโควิดนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับนะครับ หยุดเมื่อไหร่บอกด้วยอ่ะหยุดเมื่อไหร่บอกด้วย หยุดเมื่อไหร่บอกด้วยนะ โอ้ยมันนานโพดอ่ะมันนานโพดหยุดเมื่อไหร่บอกด้วยล้อลื่นจัดอ่ะหยุดเมื่อไหร่บอกด้วย บอกกูด้วยนะมันนานจังอ่ะ โอ้ทำไมมันนานเยี่ยงนี้ หยุดเมื่อไหร่บอกด้วย นานนะโอ้โหต้องไปตัดแล้วหยุดเมื่อไหร่บอกด้วย มันจะหยุดไหมจะหยุดไหมมันไม่หยุดว่ะเนี่ยไหลเน่าบอกก่อนเดี๋ยวนะหยุดเมื่อไหร่บอกด้วย มันไม่หยุดอะท่านผู้ชมจะหยุดละแป๊บหนึ่งโอ้โหจะหนึ่งนาทีแล้วว่ะห้าสิบวิละอีกสิบวิหนึ่งนาทีแล้วนะหนึ่งนาทีเลยนะอีกผมให้ดูสดเลยมาเอาเอามันจะหยุดไหมเอาหนึ่งนาทีไปเลย กูว่าร้อน เอาเอา ยังนะครับ บอกเลยกูโคตรแสบร้อน เอามันไม่หยุดอ่ะ หนึ่งนาทีจะหนึ่งนาทียี่สิบละ อีกสามวิ เอาหนึ่งนาทียี่สิบละ เราจะรอให้มันหยุด อ่ะ รอเสียจัง เอากูจะรอมึง เร็วดิอ่ะ จะสองทีละ เอาเข้าไป เข้าไป เอาอีกเอาอีกสิบวิสองนาทีอ่ะ สิบวิสองนาทีเด้อ